ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของฉลามวาฬกันบ้างนะคะ ออกมาอวดโฉมให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน พร้อมกัน 2 ตัวใหญ่เลยที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นี่คือบริเวณจุดดำน้ำกองหินชุมพรชื่อดังของเกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มีใต้ท้องทะเลที่สวยงามห่างจากเกาะเต่าไปทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 12 กิโลเมตร ขณะที่นางสาวรสรินนามโพค่ะครูสอนดำน้ำที่เป็นเจ้าของคลิปนี้เนี่ยเขาได้พานักดำน้ำลงไปใต้ทะเลที่ระดับความลึกประมาณ 15 เมตรค่ะ ปรากฏว่าได้เจอกับฉลามวาฬพร้อมกัน 2 ตัวนี้เลย ตัวใหญ่ชื่อพี่จุด ยาวประมาณ 5-6 เมตร ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจนักท่องเที่ยวและนักดำน้ำเลยนะคะ เขาไม่กลัวค่ะ ชอบออกมาว่ายต้อนรับข้างๆเรือของนักท่องเที่ยว แล้วก็ว่ายตามกลุ่มนักดำน้ำส่วนอีกตัวมีขนาดเล็กกว่ายาวประมาณ 4 เมตร ซึ่งนักดำน้ำได้พบฉลามวาฬ 2 ตัวทั้ง 2 drive เลย สร้างความตื่นเต้นให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เพราะปกติเวลาครูสอนดำน้ำพาลงไปจะเจอแค่พี่จุดตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ขณะที่ภาพรวมสถานการณ์การท่องเที่ยวที่นี่ค่ะ คุณรำลึกอัศวชินนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเกาะเต่าบอกว่า สถานการณ์การท่องเที่ยวเกาะเต่าฟื้นตัวเติบโตอย่างต่อเนื่องในช่วง 7 เดือนแรกของปีมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วรวม 144,000 กว่าคน มากที่สุดคือในเดือนเมษายนค่ะ ประมาณสัก 30,000 คน รองลงมาคือเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เดือนกรกฎาคมอยู่ที่ 24,000 คนค่ะ ก็เป็นเพราะว่าในเดือนที่แล้วเนี่ยมีวันหยุดยาวต่อเนื่องกันหลายวันนะคะ แล้วก็มีปัจจัยหนุนจากการใช้สิทธิ์คนละขออภัยใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะคะก็ใช้ในการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวได้ผล แล้วก็ทำให้ธุรกิจในพื้นที่เกาะเต่ามีรายได้มากขึ้นค่ะ